สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮามีปลาอินทรีทอด ปลาเค็มอินทรี แล้วก็ผักลวก ข้าวโพดเฮาฝักใหญ่ๆ โตๆ อันนี้น้ำพริกไข่เป็ดเด้อพี่น้อง ตำป่นไข่เป็ด บ่แม่นไข่ไก่เด้ ตำป่นไข่เป็ด ตำน้ำพริกไข่เป็ด กินกับผักลวก มะเขือ กะหล่ำ นี่ กินเสร็จแล้วก็บอกข้าวโพดสาลีเฮา ข้าวโพดสาลีฝักใหญ่ๆ กับไข่เป็ดอีกสองหน่วย เอามันคักๆ เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กินส่ำนี้ละ ปลาเค็มอินทรีสองตัว กับน้ำพริกไข่เป็ดเรา กินให้มันพอแล้วมื้อแล้วเว็นไปเนาะพี่น้องเนาะ กินยากหลายมันยากมันซ่า กินนิดๆ หน่อยๆ ก็อิ่มไป อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง อยู่แบบอีสานพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะ นี่มันต้องจั่งซี้ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ อยู่แบบสบายๆ ตามประสานะเนาะพี่น้องเนาะ คิดยากหลายกับข้าว ก็ตำป่นไข่เป็ดซะมันแล้ว คิดบ่ออก จักสิกินหยังดีว่าซั่น ต้มไข่เป็ดขึ้น ก็ตำน้ำพริก คั่วบักพริกใส่หอมใส่กระเทียม ตำใส่บัดนี้ หยอดน้ำปลาร้าลงไป เอามันคักๆ เนาะพี่น้องเนาะ กินจั่งซี้ล่ะ แต่ละมื้อของเฮา ของมักของชอบ พวกผัดๆ เผ็ดๆ เฮาก็กินบ่มักปานใดแล้ว เฮาก็เบื่อเนาะ อยู่นำมาหลายปีหลายชาติแล้ว สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย